ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลจัดงานครบรอบ 10 ปีการก่อตั้ง ณ สำนักงานมูลนิธิ ซอยลาซาน 42 บางนา กรุงเทพ โดยมีคุณกฤษณะละไลประธานมูลนิธิให้การต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมแสดงความยินดี พร้อมกล่าวถึงภารกิจตลอดทศวรรษที่ผ่านมาที่มุ่งมั่นขับเคลื่อนสังคมไทย สู่ความเป็นมิตร เท่าเทียม และเข้าถึงได้สำหรับทุกคน ภายในงานมีการจัดกิจกรรม 10 ปีแห่งการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ไทย เปิดเวทีเสวนาร่วมกับภาคส่วนต่างๆ ทั้งนักวิชาการ ภาคธุรกิจ เครือข่ายผู้พิการ และหน่วยงานพันธมิตร เพื่อสะท้อนความก้าวหน้าในการพัฒนามาตรฐานอารยสถาปัตย์และแนวทางการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการการย้อนรอยความสำเร็จในรอบ 10 ปี และกิจกรรมพบปะเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือ โดยมูลนิธิยืนยันว่าจะก้าวต่อไปในปีที่ 11 ด้วยแนวคิด 19 เสมอ หมายถึงการเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างสังคมที่ทุกคนเข้าถึง และใช้ประโยชน์ร่วมกันได้จริง ในวันที่ 11-14 ธันวาคม 2568 ณ ศูนย์การประชุมไบเทคบางนา ฮ101 ภายในงานยังได้รับเกียรติจากผู้แทนหลากหลายสาขาอาชีพที่มาร่วมแสดงความยินดี ซึ่งก็รวมไปถึงคุณเคเยาวราช จิตอาสาผู้มุ่งมั่นทำงานเพื่อชุมชนและสังคม ได้นำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ป้องกันเชื้อโรคมามอบให้ เพื่อเป็นกำลังใจแก่การทำงานของมูลนิธิ ตอกย้ำพลังเครือข่ายจิตอาสา ที่ร่วมสร้างสังคมเข้าถึงได้สำหรับทุกคน
สวัสดีครับคุณเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีทางบ้าน ผมเคเยาวราชวันนี้ก็ได้มาเจอพี่อ๋อยกฤษณะละไลนะครับ หรือพี่ชายที่เป็นไอดอลผม เจอต้นปี 54 ตอนน้ำท่วมนะครับ ใหญ่ก็ไปเยี่ยมแม่ผ่องศรีวานุชที่พุทธมณฑลสาย 2 สาย 3 เนี่ยจำไม่ได้แต่ทำให้เรารู้จักและสนิทกันมากขึ้น เพราะว่าตอนนั้นรถเราไปจมน้ำนะครับ แล้วก็ได้เจอไอ้เข้ได้ผ่านชีวิตในการลำบากยากเย็น แล้วได้เห็นการตั้งใจทำงานของพี่อ๋อย ในการลงพื้นที่เพื่อคนทั้งมวล เพื่อคนพิการ เพื่อคนอะไรผู้ด้อยโอกาส แล้วก็เป็นไอดอลสำหรับผมทำให้ผมมีวันนี้ แล้วก็วันนี้เป็นวันพิเศษที่เป็นพี่อ๋อย มูลนิธิอารยสถาปัตย์ครบรอบ 10 ปี แต่ผมรู้จักกับพี่อ๋อยมานี่ก็ 20 กว่าปีแล้ว แต่วันนี้เป็นวันดีนะครับทำให้ ผมไม่ลืม มีวันนี้ได้เพราะพี่ให้ในการทำงานในการลงพื้นที่ในการจิตอาสาช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือคนพิการ คนด้อยโอกาส ขอบคุณจริงๆครับพี่ วันนี้พี่อ๋อย
ขอบคุณมากครับคุณเคครับ จริงๆคุณเคก็พูดโอ้โห ให้เกียรติผมมากเลยนะ จริงๆอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น แต่ก็อย่างที่คุณเคเล่าให้ฟังว่าเราก็รู้จักกันมาด้วยพลังจิตอาสานะ ตั้งแต่สมัยน้ำท่วมมหาอุทกภัยอ่ะ ก็ทำให้เราก่อตัวครั้งแรกนะผมว่านะ แล้วก็พัฒนามาเป็นมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลในวันนี้นะคุณเคนะ
ทำให้มีเฟืองจักรทำให้เรามีฟันเป็นฟันเฟืองที่เป็นฟันเฟืองใหญ่
ถ้าย้อนกลับไปใช่ไหม
แล้วก็ได้รวมฟันเฟืองเล็ก แล้วก็ได้รวมกับจิตอาสา ได้ร่วมกับองค์กร ได้ร่วมกับภาคประชาชนภาครัฐ รวมกันมาเป็น อารยสถาปัตย์ซึ่งวันนี้
ใช่ใช่
ผมไปหลายที่นะพี่ไปวัดไปโรงเรียนไปสถานที่ราชการก็มีอารยสถาปัตย์ของพี่อันเนี้ยผมดีใจนะผมภูมิใจมากผมเห็นคนด้อยโอกาสหรือมนุษย์ล้อเนี่ยเข็นล้อขึ้นไปในทางลาดที่พี่ไป ต่อสู้แล้วก็ ไป ให้ แบบอย่าง ให้แนวทางให้การทำงาน แนะแนวทางให้มีช่องทางสำหรับ ให้กับผู้พิการหรือคนที่ด้อยโอกาส
คุณเคนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนไทยต้นแบบนะครับที่มีจิตใจที่งดงามแล้วก็มีพลังจิตอาสาที่มุ่งมั่นทำมาอย่างตลอดต่อเนื่องแม้ว่าน้ำจะแห้งแล้วแต่ผมก็ติดตามข่าวคุณเคอยู่ตลอดผ่านทางสื่อต่างๆเนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนว่าคุณเคนี่มีความมุ่งมั่นเป็นพิเศษจริงๆ ที่เกี่ยวความปัญหาทุกข์ยากความเดือดร้อนของคนส่วนใหญ่นะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆเนี่ยแผ่นดินไหวภัยพิบัติต่างๆเนี่ยก็มักจะเห็นคุณเคเนี่ย อันดับต้นๆเลยนะซึ่งผมมองแล้วก็เป็นธรรมชาติคุณเคแล้วล่ะว่านะยินดีช่วยเหลือยินดีจะทำให้คนพ้นจากปัญหาความทุกข์ยากต่างๆดังนั้นสมชื่อเลยครับเค จิตอาสานะฮะเพื่อมวลชนและต่อท้ายเพื่อคนทั้งมวลเนี่ยนะฮะขอบคุณเลยครับคุณเคครับ
วันนี้เป็นวันดีนะครับครบรอบ10 ปีอารยสถาปัตย์ผมก็มีกระเช้านะครับมามอบให้กับพี่อ๋อยอันนี้เป็นสบู่นะครับ
โอ้ครับ โอ้
สบู่ยาสีฟันช่วงที่โควิด
โอ้โห
-19 ผมได้เอาไปพ่นยาตามสถานที่ราชการวัดโรงเรียน 1,800 กว่าสถานที่แล้วก็พ่นรัฐสภา
อ่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับวัดยานนาวาวัด เทพศิรินทร์วัดใหญ่ๆโรงเรียนอนุบาล
อ๋อนี่ ผ่านจากประสบการณ์คุณเคเองเลยนะว่ามันใช้ได้จริง
คือใช้ได้จริงฆ่าไวรัสตั้งแต่ไวรัสซาร์เริมงูสวัสด์ไข้หวัดให้ญ่แล้วก็พวกสปอร์เริมนะครับ
โอ
ไข้ป่ามาลาเรีย เชื้อโรคไวรัส
โอ้นี่
หลากหลาย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับคุณเคครับ
ประเทศชาติและประชาชนต้องมาก่อนครับ
ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศ อักษรวิทย์